ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่คนแชร์คลิปกันเยอะมากๆเลยนะคะเป็นเรื่องราวของน้องนักเรียนหญิงคนหนึ่งอยู่ป.4 นะคะ
ครับ
นำเงินเก็บที่มีเนี่ย เธอสะสมเอาไว้
อืม
ไปซื้อทองเป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณแม่
ครับ โอ้น่ารักจัง
ใช่คือพอคลิปนี้ออกมาค่ะหลายๆคนก็เข้ามาชื่นชมน้องนะคะโอ้โหน่ารักจังเลยอดออมเก็บเงินไว้ให้คุณแม่ซื้อของขวัญวันเกิดนะคะก็เลยไปตามดูซิว่าน้องคนนี้คือใคร
ครับ อื มๆๆ ครับ
ปรากฏว่าคือเด็กหญิงกวินทิพย์เลาหะพิชาติชัยนะคะหรือว่าน้องหยกร้านทองที่น้องเนี่ยนำเงินเก็บสะสมไปซื้อของขวัญให้คุณแม่นะคะก็บอกว่าน้องหยกเนี่ยเข้ามากับเพื่อนแล้วก็มาเลือกซื้อแหวนทอง1วง
อืม
ครึ่งสลึงราคา 4,300 บาท
เงินที่น้องเอามาทั้งหมดอะมันมีแค่4,000เลยเงินไม่พอ300
ค่ะ ค่ะ
แต่พนักงานขายเขาใจดีครับเขาบอกเอาน้องมีเท่านี้
ใช่ค่ะ
ก็เอาเท่านี้แล้วกัน4,000ก็ได้